สวัสดีครับ เดินเอียงออนทัวร์คลิปนี้เราอยู่กันที่ตลาดเซฟวันGoนะครับ ตัวตลาดเองก็จะอยู่ใกล้กับแยกคปอครับ สถานที่นี้มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์จอดฟรีนะฮะหรือท่านใดสะดวกที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะมาลงที่สถานีแยกคปอครับ แล้วก็เดินมาสักร้อยเมตรได้ครับ ก็ จะมาเจอตลาดอยู่ขวามือครับ ตัวตลาดก็จะเปิดกันทุกวันนะครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มครับ ส่วนข้างในตลาดครับจะมีอะไรน่าสนใจมีเมนูเด็ดๆอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเราครับ จากที่เราเดินมาจากแยกคปอนะครับ ก็จะมาถึงตลาดนะครับ เดินมาประมาณสักร้อยเมตรได้นะครับ ตอนนี้ตัวตลาดเองก็จะมีเปิดแต่ โซนอาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ร้านไหนน่าสนใจแล้วก็ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คาดว่าในอนาคตของตลาดเองก็ จะเปิดมีโซนของอ่าขายของใช้นะครับ เสื้อผ้านะครับ ตอนนี้ตัวตลาดเองก็เปิดแต่โซนอาหารครับ อ่าร้านก็จะมีวนเวียนมาขายกันเรื่อยนะครับ เปิดจองล็อกกันทุกวันครับ ก็จะมี อาหารแปลกๆ ร้านแปลกๆ มาขายกันอยู่เรื่อยๆครับ น้ำลำไยก็มี แก้วละยี่สิบห้าสามสิบครับ กุ้งทอดนะครับ เป็นจานนะครับสวัสดีครับ นี่จานละยี่สิบห้าบาท กุ้งทอดครับ ร้อนๆจากเตาเลย <laughs> หรือจะเป็นร้านนี้เป็นทอดมันปลากายนะครับ อืม ก็จะมีสามสิบสี่สิบห้าสิบนะครับ ตัวทอดมัน <laughs> เนื้อปลาล้วนเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นร้านกระเพาะปลานะครับ มีก๋วยจั๊บ มีกระเพาะปลานะครับ โอ้อาหารหลากหลายจริงๆ นี่ กระเพาะปลาก็มีก๋วยจั๊บก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ปลาหมึกย่างครับสิบบาท <laughs> พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดสวัสดีครับ ชิมกันก่อนได้นะครับ นี่สิบบาทเองนะครับ อันนี้จะเป็นร้าน อ่า กุ้งดองนะครับ กุ้งดองปลาแซลมอนนะครับ ก็มีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้ก็จะขายกันอยู่ที่ อ่า แซลมอนดองย่างซีอิ๊วสามชิ้นประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ หรือจะเป็นกุ้งดองก็ สามตัว ยี่สิบห้า บาทครับ แมงกะพรุนก็มีนะครับ ก็อยู่กันประมาณกระปุกละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะ เป็นกระปุกเล็กก็จะมีข้าวให้ด้วยเนาะพี่เนาะ มีข้าวแล้วก็ <laughs> มีสาหร่าย นี่
อร่อยครับผม
น้ำจิ้มอร่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งดองนะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ แมงกะพรุนเนาะพี่เนาะ อ๋อ ตัวนี้เป็นแมงกะพรุนนะ ก็จะทำเป็นกล่องสามารถที่จะนำไปทานกลับบ้านก็ได้นะครับ <laughs> เราเดินกันต่อนะครับ ร้านนี้เป็นร้านลูกปลาหมึกยักษ์นะครับ ลูกปลาหมึก ขออนุญาตนะครับพี่ อ่า ร้านลูกปลาหมึกยักษ์นะครับ อันนี้ขายเป็นกล่องเท่าไหร่ครับ ลูกปลาหมึก
อ่าขีดละห้าสิบค่ะ
อ๋อ ขายเป็นขีดขีดห้าสิบ
จะมีรวมกันหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ล้วนหนึ่งร้อยแล้วก็หกสิบไข่จะมีหกสิบกับหนึ่งร้อย
อ๋อ อ๋อ ไข่ก็จะมีหกสิบกับหนึ่งร้อยนะ หรือว่าจะเราจะรวมกันได้นะ ราคาก็อยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยบาทครับ รวมสองอย่างแล้ว มีก็มีน้ำจิ้มให้ครับ เป็นลูกปลาหมึกยักษ์ครับ ก็จะเห็นมีรถไฟฟ้ามาด้วยนะครับ นี่มาสะดวกครับตลาดนี้ คนก็ทยอยเดินกันมานะครับ ในส่วนของตลาดก็จะมีโซนของ อ่า นั่งทานได้นะครับ สามารถที่จะซื้ออาหารมานั่งทานกันได้เลยครับ มีเก้าอี้มีโต๊ะให้ครับ คนเยอะมากครับ ร้านก็เยอะนะครับ อืม นี่ผัด ผัดหมี่ก็มีครับ อันนี้ก็เป็นยำนะครับ ก็ทุกอย่าง ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบทุกอย่างเลย ถ้าไหนน่าสนใจแล้วก็
ยำกุ้งสดกุ้งแช่น้ำปลายี่สิบบาท
ดูกันไปครับ อันนี้เป็นร้านบาร์บีคิวปิ้งย่างทะเลนะครับ ก็มีปลาหมึก
นี่ถือว่าเขาประสบความสำเร็จ
ก็มีนะ ก็ร้านก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะครับ ก็จะมีไม้ละสิบบาท ยี่สิบห้าบาทนะ สามสิบห้าบาท หรือจะเป็นไม้ใหญ่ๆก็ห้าสิบหกสิบบาทนะ ข้าวราดผัดกะเพรานะครับ ยี่สิบบาทนะครับ หาทานยากมากนะครับ <laughs> ก็ถ้ามีไข่ดาวด้วยก็จะเพิ่มอีกสิบบาทนะครับ อ่า สามารถที่ มียี่สิบสามสิบบาทแล้วก็กินข้าวได้ฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแกงหน่อไม้ ผัดกะเพราหน่อไม้ใส่หมูครับ อ่า แล้วก็มีเป็น อันนี้เหมือนเป็นเครื่องใน เอ๊ะ ไม่ใช่เนี่ย กับกะเพราไก่ อ่ากะเพราไก่ แล้วก็กะเพราหมูก็มีเนาะ อืม มีหลายอย่างเลย ก็ ยี่สิบบาทนะครับ มาชิมร้านพี่เขาได้นะครับ ขอบคุณนะ อืม หอยก็มีนะครับ หอยแครงนะครับ ปลาหมึกอย่างนี้ กุ้ยช่ายก็มีนะครับ ร้านนี้เป็นร้านยำปูม้านะครับ มีทะเลดองก็มีนะครับ ก็ มี ขายเป็นกล่องครับ เป็นปู ปูม้ากล่องละร้อยสวัสดีครับ สาหร่ายพวงองุ่นก็หกสิบบาทนะครับ แล้วก็ ส่วนของดองก็มีนะครับ เป็น เป็นปูดองกุ้งดอง ปูม้าดองครับ อันนี้อยู่ที่กล่องละร้อยใช่ไหมฮะ
กล่องละร้อยยกเว้นปูไข่ค่ะค่าไข่ทุกตัวร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ ถ้าปูไข่ก็ร้อยยี่สิบบาท ก็จะมีเป็นเซตน้ำจิ้มให้เลยนะครับ หนึ่งร้อยบาทครับ ก็อันนี้ก็จะมี หอยนางรมก็มีนะครับ
ลมยำได้
ยำได้ อ๋อ ก็คือเป็นเซตกล่องนี้แล้วก็ยำกันหลังร้านได้เลย ยำอยู่ประมาณเซตเท่าไหร่ครับ หอยนางรม
หอยนางรมยำฟรีค่ะ
อ๋อ
ก็ใส่มะม่วงให้กล่องเหลี่ยมหนึ่งร้อยกล่องกลมหกสิบบาท
อ๋อ อ๋อ กล่องเหลี่ยมหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็จะมียำให้ฟรีหลังร้านเลยฮะ หรือว่าจะเป็น เป็นเซตเป็นอย่างนี้ก็หกสิบบาทนะ เป็นกล่องกลมฮะ
แล้วก่อนได้นะคะ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านยำขนมจีนนะครับ น่าทานมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เออเออเออเดินไป ก็ยำขนมจีนอยู่เป็นเซตอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทนะครับ อ่า เป็นยำก็จะมี ยำขนมขนมจีนหมูยอ ยำปลาทูอย่างเงี้ยครับ หรือจะเป็นยำขนมจีนรวมมิตรก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับ อ่า ถ้าเป็นแบบแนวทะเลเป็นกุ้งอะไรนี่ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบบาทเหมือนกันครับ
เค็มดีกว่าเนาะ เอาแบบเค็มดีกว่าเนาะ ตอนนี้จะได้เค็มสองค่ะทานก็จะได้เป็น sour cream กับหวาน ออกเค็มๆเหมือนกันแต่ว่าจะเค็มหนักกว่า
อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ ก็อยู่กันที่ถุงละประมาณห้าสิบบาทนะครับ พิเศษก็หกสิบครับ ใครสายเนื้อก็ต้องมาครับ อืม อีกร้านก็จะเป็นร้านหมูทอดนะครับ ขออนุญาตนะพี่นะ อ่า ตัวหมูทอดเองก็จะอยู่ที่ ขีดละประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับ ทอดกันหลังร้านเลย ตอนแรกแอดนึกว่าหน้ากากทุเรียนครับ <laughs> หน้านี้ยังมีทุเรียนให้ทานอีกนะครับ ครับ ของขายตลอดทั้งปีเลยเหรอพี่ เออช่วงนี้ทุเรียนจากที่ไหนครับพี่ อุตรดิตถ์นะครับ อ๋อ ขายทั้งปีเลย ใครอยากทานทุเรียนก็มาร้านพี่เขาเลยนะครับ แอดเห็นตอนแรกนึกว่าหน้ากากทุเรียนนะ <laughs> ตัวนี้เป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
ขายเนื้อ
ขายเนื้อนะครับ
พร้อมเนื้ออันนี้ก็สองร้อยสามสิบ
อ๋อ ถ้าเป็นลูกก็สองร้อยสามสิบ แต่ถ้าเป็นแกะเป็นเนื้อ
หกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เอาราคาลง
<laughs> เป็นเนื้อล้วนก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกก็พี่เขาก็จะมีโลละสองร้อยสามสิบบาท ก็มาชิมกันได้นะครับที่ ตลาดเซฟวันครับ ขอบขอบคุณนะครับ <laughs> อันนี้เป็นร้าน กะละแมก็มีนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับพี่ อ่ากะละแมก็มี นี่เขาขายกันยังไงเนี่ย ขายแล้วยี่สิบบาทนะครับ เป็นแพ็คแพ็คละยี่สิบบาทใช่ไหมพี่ อ๋อ อ๋อ สามสิบบาทห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้สั่งได้เลยเนาะพี่เนาะ ก็จะมีเป็นถุงให้ อ๋อ ครับ อ๋อ เป็นบีบไปแกะได้เลยครับ ก็ อ๋อ ดีไซน์มาแบบว่า อ๋อ ดีไซน์มาให้แบบบีบได้เลยไม่ต้องมานั่งแกะครับ <laughs> เท่ดี ครับ ขอบคุณครับพี่ ก็จะมี ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ เป็นถุง ทานง่ายครับ อ่า เป็นกะละแมนะครับ อ๋ออีกร้านนะครับ ร้านนี้เป็นร้านบัวลอยนะครับโชคชัยเจ้าเก่านะครับ พี่ขออนุญาตนะ <laughs> บัวลอยโชคชัยเจ้าเก่านะครับ ในส่วนของร้านเองก็จะมี อ่ามีไข่เค็มนะครับ มีบัวลอยไข่เค็มนะครับ อ๋อ แล้วก็จะเป็นมีไข่ธรรมดาก็มีนะครับไข่ ไข่ย่างไข่สุกอ่าไอไอตัวนี้นี่ใส่ในส่วนของบัวลอยด้วยไหมพี่ อ๋อกล้วยลอย อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของร้านเลยคือเป็นกล้วยนะครับ กล้วยลอย ก็โดยการใช้กล้วยมา ลอยหน้ากับบัวลอยนะครับเป็นไฮไลท์ของร้านเลย ก็กล้วยลอยบัวลอยไข่เชื่อมก็อยู่ที่สี่สิบห้าบาทครับตัวนี้ถ้าแบบ ทรงเครื่องแบบเต็มที่เลย <laughs> หรือจะเป็นบัวลอยใส่สามสีทั่วไปก็อยู่ถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับ ใส่ไข่ก็สามสิบบาท มาชิมกันได้นะครับที่ตลาดเซฟวันครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถัดมาอีกร้านนะครับ จะเป็นชื่อร้านลองยำครับ ขออนุญาตนะครับขอถ่ายร้านหน่อยนะครับ <laughs> เป็นร้านลองยำนะครับ ของพี่เขาก็จะมียำปูม้าก็มีนะครับ อ่า โอ้ย อ๋อยำสิบเก้าบาทเองเหรอครับตอนตอนหนึ่งชิ้นใช่ไหมอืม อ่ะ อ่า ปูก็ตัวละสิบเก้าบาทครับ ทั้งร้านสิบเก้าบาทกันหมดเลยนะครับ ปูแซลมอนก็มีนะครับปลาหมึกก็มีหอยก็มี อ่าเลือกได้เลยนะครับจะเอาอย่าง สิบเก้าบาทครับ ร้านนี้เป็นชื่อร้านว่าถุงเงินถุงทองนะครับจะเป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ ก็ <laughs> ความอลังการของร้านพี่เขานะครับเตาใหญ่มากครับ ก็ขายกันอยู่ที่สี่สิบบาทใช่ไหมครับต่อกล่องนะ ต่อกล่องก็สี่สิบบาทนะครับ
หาแป้งไม่เจอจ้ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าร้านสายสุขภาพนะครับ ก็เป็นน้ำผักผลไม้นะครับอันนี้ปั่นสดเลยนะแก้วละสามสิบห้าบาทครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ มีหลายอย่างครับ ก็เลือกใส่แก้วกันได้เลยนะ ปั่นกันสดๆเลย ตัวผลไม้ก็มีหลากหลายนะ มีทั้งกล้วยนะครับ มะละกอนะครับ แอปเปิลก็มี ส่วนปั่นก็จะผสมกับน้ำ ก็จะมีน้ำส้มนะครับ หรือจะเป็นโยเกิร์ตก็ผสมสามารถ mix กันได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นร้าน ข้าวมันไก่นะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับ ข้าวมันไก่ ยี่สิบห้าบาท มีทั้งไก่ทอดไก่ต้มนะครับ ลูกค้ามาต่อแถวเยอะมากเลยนะ อืม สวัสดีครับ อันนี้กล่องละยี่สิบห้าบาทใช่ไหมฮะ ฮะ ยี่สิบห้าบาทครับ ก็มีทั้งไก่ทอดไก่ต้มนะครับ อ๋อย่างก็มีนะ มีย่างก็มีนะฮะ กล่องละยี่สิบห้าบาทเองฮะ ถูกมากเลย
ใส่ถุงใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่ถุงพร้อมทานเลยจ้ะ
ต้องบอกว่า อ๋อ เจ้าแรกของตลาดเลยนะฮะ ข้าวมันไก่ ยี่สิบห้าบาท ก็ เดินกันดูเรื่อยๆนะ คนเริ่มจะแน่นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักหกโมงครึ่งแล้วนะครับ คนเริ่มจะแน่นแล้ว ร้านค้าก็เยอะมากเลยครับ สามร้อยกว่าร้านนะครับ ต้องบอกว่าของกินหลากหลายจริงๆครับ อ่า ราคาก็ไม่แพงนะของกินครับ เมื่อกี้เห็นข้าวมันไก่ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็กินได้แล้ว ผัดกะเพรา ยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าอาหารอย่างอื่นอาหารทะเลก็มีนะครับ เป็นร้านยำร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อันนี้ร้านยำ ร้านยำก็มีนะครับ อันนี้เป็น ยำขนมจีนนะครับ ก็อยู่ที่หกสิบบาทนะครับ
จ้าดูก่อนได้เลยนะจ๊ะใส่ได้ทุกอย่างเลยจ้า
มีทุกอย่างเลยครับ ขนมก็มีครับ อาหารข้าวก็ถูกครับ แอดอยากมีบ้านอยู่แถวนี้เลย <laughs> น้ำลำไยนะครับ พิซซ่าหน้าเยิ้มนะมีนะ อันนี้เป็นร้านพิซซ่าหน้าเยิ้มครับ สั่งกันหลังร้านแล้ว ผมเห็นติดราคาไว้ยี่สิบบาทครับน่าจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นี่ก็พี่เขากำลังทำอยู่ข้างหลังก็อบกันสดเลย น่าจะชิ้นละยี่สิบบาท อันนี้ก็จะเป็นปากเป็ดนะครับ
เดี๋ยวไปทำให้พรุ่งนี้
สิบบาทนะปากเป็ดทอด หน้าตาจะแบบสวัสดีครับ <laughs> เยอะจริงครับร้าน ไส้กรอกก็มีนะวันนี้ ไส้กรอกอีสานทอดนะครับ ดูแล้วหลังร้าน
สั่งได้เลยค่ะไส้กรอกอีสานทอดไหมจ๊ะ
อันนี้แอดก็รวบสองฝั่งเลยครับ <laughs> เพราะว่าเยอะมากครับ
เราชอบกินของหวานไง
ร้านผลไม้ก็มีนะครับ หรือจะเป็นร้านเยลลี่สำหรับเด็กๆนะครับ ถ้าเดินตลาดก็ได้ นี่อันนี้เป็นร้านเยลลี่นะครับ พาเด็กมาก็มาซื้อได้นะครับ อ่าหนึ่งร้อยกรัมห้าสิบบาทสวัสดีครับ ก็จะมีหลายรสหลายไซส์นะครับ พาเด็กๆหนูๆมาเดินเที่ยวกันได้ครับ หรือจะเป็นผัดไทยนะครับ ผัดไทยยี่สิบบาทเองห่อหนึ่ง <laughs> ยี่สิบบาทใช่ไหมพี่ผัดไทย อ่ายี่สิบบาททุกห่อนะครับ ห่อก็ใหญ่อยู่นะครับ ยี่สิบบาท ก็ผัดกันใหม่ๆแล้วผัดไทย เดินกันต่อครับ อีกประมาณ สองล็อกใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านเค้กหน้านิ่มนะครับ
มีกรอบมีทาโกะ
ก็ชิ้นละสี่สิบบาทห้าสิบบาทครับ
เบลผัดไทย
สวัสดีครับ เค้กหน้านิ่มนะครับร้านนี้ ฝากมาชิมนะครับ อ่ายี่สิบห้าบาทก็มีนะครับ เป็นเค้กมะพร้าว หน้ามะพร้าวนะ หน้ากล้วยหอมก็มีนะครับ อืม หรือว่าจะเป็นหน้าฝอยทองฮะ หรือถ้าเป็นกล่องใหญ่ เป็นชิ้นใหญ่ก็ประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทครับ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งนะครับ ยี่สิบบาทเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งนะครับ เป็นหมูบะช่อนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ยี่สิบบาทอะ หรือถ้าจะเป็นพิเศษก็เป็นกล่องก็ สามสิบบาทนะครับ ก็ตลาดนี้ของแบบถูกเยอะนะครับ มีแบบราคา ยี่สิบบาท สามสิบบาทก็ทานได้อะ เป็นของหนักเลยอะ เมื่อกี้เห็นข้าวมันไก่ก็มี โห ซื้อก็หลายกล่องเลยอะ ร้อยห้าสิบบาท ได้อยู่ประมาณหกกล่องนะครับ ห้าหกกล่องได้ จะบอกว่าร้านยำนะครับ ร้านน้ำร้านยำ แซลมอนดองครับ ร้านเยอะมากครับ สอง สองฝั่งเลย ผมเดินมานี่ก็คือใกล้ ใกล้จะสุดตลาดละ
กันนะคิดว่าเพราะตอนนี้หก
อันนี้ก็จะเป็นร้านเป็นเนื้อนะครับ ต้มเนื้อนะ ขนมจีนน้ำยาก็มีนะครับ อ๋อ ไม่ ไม่ใช่ขนมจีนน้ำยานะ <laughs> เป็น เป็นแกงหอยขมนะครับ แอดดูเป็นขนมจีนน้ำยา <laughs> ตอนแรกมองเป็นขนมจีนน้ำยา เป็นแกงน้ำแกงหอยขมนะพี่เนาะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ถุงละห้าสิบบาทนะแกงคั่ว ก็มีต้มเนื้อเปื่อยด้วยนะครับ ต้มเนื้อเปื่อยก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน อ่า ข้าวมันไก่กล่องยี่สิบห้าบาทนะครับ สับ มีไก่เกาหลีก็มีนะครับ ไก่อบ ไก่ทอดก็มีกล่องยี่สิบห้าบาทเองนะครับ ไม่แพงนะครับ ยี่สิบห้าบาททานกันได้ละ สับกันรัวๆแล้วหลังร้าน <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านที่แอดหานะครับ ร้านส้มตำครับ ก็มีเป็นตำข้าวโพด ตำทะเล ตำปูปลาร้าก็มีนะครับ สวัสดีครับ สั่งได้เลย ก็เริ่มต้นปูปลาร้าก็อยู่ที่ สี่สิบห้าบาทนะครับ ก็สามารถที่จะมีเป็นถ้วยนะครับ เอาไปทานกันจะมีทางตลาดเซเว่นก็จะมีโซนของการนั่งนะครับ มี มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นะ สามารถที่จะไปนั่งทานกันได้ครับ ถ้าเป็นปูปลาร้ากุ้งสดก็อยู่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบบาทนะครับ หรือจะตำข้าวโพดไข่เค็มก็ หกสิบบาท อ่า ของเยอะครับ มาชิมกันได้ครับ ตลาดเซฟวันครับ อันนี้เป็นหมูทอดแม่ปุ๊นะครับ <laughs> สวัสดีครับ ก็หมูทอดชิมฟรีนะครับ
ชิมฟรีเลยค่ะ
เดินกันเรื่อยๆ <laughs> ครับ ขนมก็มีนะครับ อันนี้เป็น แป้งครัวซองนะครับ โห ครัวซองใหญ่มาก อันนี้น่าจะกินวันหนึ่ง <laughs> เป็นแป้งครัวซองนะครับ อืม
แม่บอกไม่ต้องไปก็ได้ ก่อนได้นะคะ
เป็นขนมไทยก็มีนะ ขนมชั้นนะ ขนมไทยแล้วก็มี ยี่สิบห้าบาทครับ อืม อันนี้น่าจะเป็น โดนัทนะครับ โดนัทก็มีไส้ปูอัด ไส้พายอะไรก็มีนะ เป็นโปรโมชั่น สิบแถมหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ลูกชิ้นนะ หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ อันนี้ เตี๋ยวลุยสวนก็มี ก็ชิ้นละสิบบาทนะครับ ก็ปรุงกันหลังร้านเลย อันนี้เป็นร้านผลไม้ก็มีนะครับ ของเยอะจริงๆครับ ผลไม้ อ่ะ อันนี้อะไรครับ อ๋อ เป็น ทะเลรวมนะครับ กล่องละร้อยบาทนะครับ ครับ ยำกันหลังร้านได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบาร์บีคิวนะฮะ บาร์บีคิวก็ไม้ยี่สิบบาทครับ ของกินเยอะมาก <laughs> เริ่มเดินแน่นขึ้นแล้ว แอดเดินจะไม่ได้แล้ว อันนี้ร้าน น่าจะเป็นร้าน ทะเลดองนะ อันนี้ก็เป็นร้านขนมแม่แกงแม่เพนนะครับ ไม่ต้องไปถึงเพชรบุรีนะ <laughs> หม้อแกงไข่ยังไงครับพี่ อ่าหม้อแกงห้าสิบบาทครับ สามถาดร้อยยี่นะครับ ขนมจากก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหลามก็มีข้าวหลามช็อตนะครับ ก็ ตลาดเซฟวันนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็จะอยู่ย่านสะพานใหม่ดอนเมืองนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงรถไฟได้ที่แยกคปอนะครับ รถไฟฟ้านะครับ ก็มากันได้เลย เดินจากรถไฟฟ้ามาก็ประมาณสักร้อยเมตรครับ ก็จะมาถึงตลาดแล้ว ตลาดนี้ก็เปิดได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ คนก็จะเยอะมาก ส่วนมากก็ช่วงนี้ก็จะเปิดแต่โซนของกินนะครับ แต่ของกินจะเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆของทางช่องเดินเอียงออนทัวร์yummyครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ